มาเจอกันในค่ำคืนวันเสาร์ครับทุกคนเห็นว่าไม่มีบอลคู่ใหญ่เตะนะครับก็เลยมาทำคลิปครับเพราะว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นนะครับหลังจากได้ฟังข่าวดีเพียงแค่ 24 ชั่วโมงครับทีมของเราแมนยูไนเต็ดโดนแฉแล้วฮะเพราะว่าลอรี่วิทเวลครับนี่คือแหล่งข่าวคนสำคัญของ The Athletic เข้าไปทำรายการพอดแคสต์ทางช่อง MUTV ในขณะที่ช่วงหนึ่งของการทำรายการครับแกดันหลุดปากนะฮะพูดคำว่า TEN HAG เนี่ยเป็นแค่กุนซือชั่วคราวในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟ
So listen, I'm focused on the game so far.
ก็เรียกได้ว่า ทำเอาวงแตกเพื่อน
I said no.
มองหน้ากันเลิ่กลั่ก
At this moment, I don't want to have distractions.
แบวข้อมูลมาจากไหนวะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้เช่นเดียวกับโชเซ่มูรินโญ่ครับออกมาเปิดเผยว่า
But
To be in form to be on the
บอร์ด บริหารของยูไนเต็ดทำกับเขาไว้เจ็บแสบแค่ไหนเมื่อ 5 ปีที่แล้วเพราะเขาเคยหล่นวาจาเลยว่า ซีซั่นที่ 2 ที่เขาคุมปีศาจแดง
we enjoy, right? We will
และพาเป็นแค่รองแชมป์เป็นงานที่ยากที่สุดตั้งแต่เป็นกุนซือติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า
go and we want to play.
Big News ผมไปเริ่มต้นจาก FA คัพก่อนสเปอร์ถือเป็นทีมเต็งร่วมกับอาร์เซนอลและแมนซิตี้ในถ้วยนี้เมื่อคืนผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับชนะเบอร์ลี่คุณไปดูลูกยิงผีจับยัดของแบ็คขวาเปโตรปอโรครับ มันยิง 25 หลาแบบเสียบซวบเข้าไปเลยครับสวยจริงๆแบ็คคนนี้นะฮะตอนมาแรกๆดูธรรมดามากเพราะสเปอร์เนี่ยจะเป็นทีมที่มีแบ็คขวาเก่งตั้งแต่ยุคของคิแลนทิปเปียใช่ไหมแล้วก็ไคลวอลเกอร์นะครับคือมีแบ็คขวาเก่งมาเยอะมากๆนะครับแต่คนเนี้ยดูแบบโอ้ skill ฟุตบอลจะได้เท่าไหร่เล่นไปเล่นมานะครับเขาเป็นคนขึ้นสุดลงสุดแล้วก็ลุยมากๆผมชอบมากได้ Man of the Match นะครับแล้วก็ทำให้สเปอร์ได้ประตูชัยนะครับทีนี้อีกหนึ่งประเด็นก็คืออังเก้โปสเตโคกลูให้เบนทันคูเป็นกัปตันทีมครับเขาให้เหตุผลบอกว่านักเตะคนนี้เนี่ยน่าเห็นใจมาก ย้ายมาจากยูเวนตุสแล้วเจ็บแล้วเจ็บอีกพอลงในพรีเมียร์ลีกแป๊บเดียวเจ็บต้นเปลี่ยนตัวออกพอกลับมาเล่นฟุตบอลถ้วยก็ควรจะได้รับรางวัลบ้างนะครับสเปอร์ก็เข้ารอบต่อไปนะฮะชนะเบอร์ลี่ไป 1-0 นะครับทีนี้ฟาบริโซโรมาโนยืนยันเลยครับว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับ นำโดยโทมัสทูเคิลได้ไปตกปากรับคำจะเซ็นสัญญาเอริกไดเออร์ครับซึ่งนักเตะเองเนี่ยไม่มีตำแหน่งตัวจริงอยู่แล้วก็เลยอยากย้ายไปที่บุนเดสลีกา เหลือเพียงแค่ไก่เดือยทองที่จะไฟเขียวให้ย้ายไป ร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ตรวจร่างกายนะครับเชื่อกันว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าใครตามฟุตบอลบุนเดสลีกามาตลอดจะทราบว่าทูเคิลกับบอร์ดบริหารบาเยิร์นเนี่ยวิธีการทำงานการซื้อตัวต่างกันลิบลับเลยนะครับบาเยิร์นต้องการซื้อมาเพื่อสร้างแต่ทูเคิลต้องการซื้อมาเพื่อใช้งานเลยนะครับไม่รู้ว่าจะทำงานได้อีกนานแค่ไหนแล้วบ้านักเตะในพรีเมียร์ลีกมากๆครับสำหรับทูเคิลนะครับทีนี้ไปที่แมนซิตี้กันบ้างครับหลังจากที่เควินเดอบรอยหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับแล้วเตรียมลงเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับแมนซิตี้จะฮัดเดอร์ฟิลด์นะฮะเป๊ปออกมาเตือนนะครับบอกว่าแฟนบอลอย่าคาดหวังเดอบรอยเยอะนัก และตัวนักเตะเองก็ต้อง be patient นะครับแนะนำภาษาอังกฤษคำนี้ครับ be patient คือเฮ้ยใจเย็นอดทนหน่อยอดทนรอนะครับเหมือนกับถ้าหากลูกเราแบบโอ๊ยเมื่อไหร่กับข้าวจะมาสักทีนึงรอนานแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะบอกลูกได้ว่า be patient อดทนหน่อยลูกนะครับเขาบอกว่าเควินเดอบรอยเนี่ยอย่าไปตื่นเต้นนะไม่ใช่มาถึงได้บอลแล้วแบบโอ้โห ฉันจะเล่นฟุตบอลฉันจะเปิดยาว 40 หลาเนี่ยเพราะอาการบาดเจ็บที่ hamstring ของเขาเนี่ยเป็นการบาดเจ็บที่ big injury คือแบบเจ็บหนักอ่ะเพราะเคย
Understand the advantage of the question,
กระตุกมาแล้วในรอบชิงชนะเลิศ 2 ปี
but
ในแชมเปี้ยนส์ลีก
I would love to play the way he plays,
รอบนี้คือผ่าตัด เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้แฟนบอล
and with me,
มาถึงแล้วจะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ magic ของ KDB
So I think he's to change his
ใจเย็นๆนะครับทีนี้มันมีแหล่งข่าวของซาอุดิอาระเบียอย่างรูดี้กาเลติครับที่ออกมาเปิดเผยนะครับว่าซัมเมอร์ที่จะถึงปีหน้าที่ซาอุจะเล็งซื้อนักฟุตบอลระดับโลกอย่างโมซาลาห์เนี่ยหนึ่งในนั้นคือเควินเดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะโดนล่าด้วยนะฮะในวัย 32 ปีนะครับทีนี้ไปปิดท้ายกันด้วยคริสเตียโนโรนัลโดซื้อบ้านใหม่ครับคุณผู้ชมไปซื้อที่แล้วก็ทำบ้าน ที่ดูไบครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับโอ้โหลงทุนสูงมากครับถึง 21 ล้านปอนด์บ้านหลังนี้เกือบพันล้านบาทนะครับมีทะเลสาบมีเกาะส่วนตัวแล้วเป็น ที่ที่สมญานามว่าเป็นเกาะของเศรษฐีนะครับมีชื่อว่าจูเมราเบย์ไอแลนด์นะครับใช้เงินไปโอ้โหเกือบ 1,000 ล้านบาท และมีพื้นที่ความกว้างนะฮะ 30,000 ตารางเมตรครับไม่ได้ฟังผิดนะครับ6ห้องนอน 7 โชว์รูมของรถซุปเปอร์คาร์นะครับที่แห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเปิดตัวขายไปตอน 2017 มีเพียงแค่ 10 หลังเท่านั้นแล้วก็มีมูลค่ารวมของทะเลสาบรวมถึงทะเลที่เป็นวิวเนี่ยเกินกว่า 430 ล้านปอนด์โรนัลโดซื้อให้ลูกกับเมียอยู่นะครับเรียกได้ว่ารวยจริงๆครับสำหรับ CR7 นี่คือทรัพย์สินเป็นบ้านแห่งใหม่นะครับนอกเหนือจากที่ซาอุที่โปรตุเกสแล้วก็ที่สเปนนะฮะก็มาที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE นั่นเองนะครับโอ้ยินดีด้วยกับพี่โดฮะรวยจริงๆบ้านอย่างสวยเลยนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันอย่างเข้มข้นนะฮะเราเริ่มต้นจากลอรี่วิทเวลดีกว่าว่าไปรู้อะไรมานะครับทำไมถึงบอกว่าเอริก TEN HAG เป็นแค่กุนซือชั่วคราวในยุคของเซอร์จิมแรตคลิฟครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับต้องกล่าวคำว่าขออภัยคุณผู้ชมจริงนะครับที่เมื่อวานนี้เราปล่อยเสื้อแมนยูไนเต็ดตัว Training Kit สีไวน์แดงหรือว่าสีเบอร์กันดีแล้วมันมีของน้อยกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้นะครับก็คือแมนยูนั่นนะครับส่งของมาให้ผมไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเพียงแค่7คนเท่านั้นที่ได้ของไปนะฮะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ให้น้องเนี่ยปิดการขายตั้งแต่ตอนประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วก็วันต่อมานี่ก็คือตอบได้เฉพาะคนที่โอนตังมาแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยใครที่อยากจะ pre-order นะครับผมยังคงยินดีให้ในราคาเดิมก็คือ 2,999 บาทนะครับไอตัวนี้ก็คือยังมีไซส์ S จนถึง 3XL เลยนะครับเพราะฉะนั้น pre-order มาได้ครับเดี๋ยวผมแก้ตัวให้นะฮะผมก็อีเมลไปแอบตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นอยู่ที่เขาใหญ่พอไปนั่งดูโอ้โหมา7ตัว สั่งไปต้องเป็น 18 ตัวนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับใครอยาก pre-order ทักเข้ามาได้เลยนะครับรบกวนโอนจองเต็มนะครับเพราะว่าผมจะได้เอาโอนเงินไปให้กับแมนยูได้ก่อนเลยเดี๋ยวมันลีลาอย่างนี้ทีนี้มาค่ำคืนนี้เผื่อใครอยากได้ของเลยผมแก้ตัวแบบนี้เลยฮะผมมีเสื้อตัวนึงที่ limited ไม่แพ้ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่า limited กว่าก็ได้เพราะว่าไม่มีล็อตที่2แล้วอันนี้ out of order ไปแล้วจากปีศาจแดงที่เมกาสโตร์นะครับนั่นก็คือเสื้อตัวสีเทาตัวนี้ฮะคุณผู้ชมครับ limited ไม่แพ้นะฮะเอาวันนี้เอามาให้แก้ตัวนะฮะจริงๆบอกความจริงเลยนะ ตัวเนี้ยยังไม่เคยถ่ายเลยยังไม่เคยถ่าย insert เลยเพราะเมื่อวานผมเห็นว่าเราถือว่าเราพลาดที่บอกคนดูไปแล้วไม่มีของนะฮะผม ไลน์หาพี่บอลโปรดิวเซอร์บอกว่าพี่ถ่ายให้ผมหน่อยสดๆวันนี้เลยนะครับแล้วขอบคุณพี่บอลมากนะฮะเอาเสื้อไปถ่ายให้เรานะครับนี่คือเสื้อซ้อมของใครครับของสตาฟโค้ชแมนยูครับไม่ว่าจะเป็นพวกฟานเดอร์คาร์กเอริก TEN HAG คนที่เป็นสตาฟโค้ชของปีศาจแดงที่เป็น official อ่ะต้องใส่ตัวนี้ถ้าหากเป็นสมัยก่อนก็คือพวกไมค์ฟีแลนทุกวันนี้ก็เป็นสตีฟแมคคาเลนนะครับสตาฟโค้ชของแมนแต่ต้องใส่ตัวนี้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวที่หายากกว่าตัวของสีไอวายแดงนะครับและตัวนี้คือไม่มีล็อต2แล้วนะครับหมดในเมกาสโตร์เรียบร้อยตอนนี้อยู่ในมือเราแค่ เดี๋ยวเช็คให้ชัวร์4ไซส์ครับคุณผู้ชมเหลืออยู่ในมือผม4ไซส์อันนี้คือผมเช็คเรียบร้อยแล้วเช็คด้วยตัวเองเลยวันนี้มาที่ออฟฟิศเลยเหลือแค่ไซส์ M L XL และ 3XL เลยฮะรอบนี้มีตัวใหญ่เว้ย 3XL ได้มา2ตัวนะครับส่วน M กับ L อย่างละ5 XL เนี่ยยังมีแค่3นะครับจริงๆจะปล่อย3 2แต่ว่าแก้ตัวจากเมื่อวานนี้ที่ของไม่มีฮะไอเสื้อตัวนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้สีเทามีของทันทีนะครับปล่อยราคาเดิมไปเลย 2,999 บาทนะครับและคนที่ pre-order ตัวเบอร์กันดี้สีไวน์แดงนี่ผมให้ส่งฟรีด้วยนะฮะแต่ว่าสีเทาช่วยค่าส่งผมหน่อยแล้วกัน80 บาทนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่หายากโคตรๆแล้วมันเป็น out of stock ไปเป็นที่เรียบร้อยเสื้อซ้อมของ Staff Coach Man U ที่ไม่มีในประเทศไทยถ้าหากคุณใส่สีเทาเนี่ยเดินโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่อย่างชิลเลยนะเพราะเขาไม่รู้เพราะมันเป็นตัวที่หายากมากๆต่างประเทศมีน้อยนะครับ 2,999 บาทย้ำอีกทีว่ามี M L XL และ 3XL ไปเลยให้ราคาเดิมเพื่อขออภัยคุณผู้ชมทุกคนครับ คือทาง Man United นะครับ MUTV มีรายการหนึ่งที่ทำพอดแคสต์แล้วค่อนข้างดังมากๆเลยตอนนี้ก็คือ Talk of the Devils ซึ่งเปิดโอกาสให้ Ian Irving ซึ่งเป็นพิธีกรจากพรีเมียร์ลีกนะเข้ามาทำรายการทาง MUTV นะครับและหนึ่งในคนที่เป็นแขกรับเชิญประจำหรือว่าเป็นหนึ่งใน host เลยก็คือ Laurie Whitwell จาก The Athletic นะครับคุณผู้ชมจำมาได้ไหมครับตอนนั้นที่ TEN HAG ไล่นักข่าวออกจากห้องแล้วก็บอกว่ามาเขียนเรื่องลบๆที่ไม่จริงซามูเอล ลักเฮิร์สโดนใช่ไหมฮะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวล็อบดอสันของ ESPN โดนกันทั่วหน้านะครับวิทเวลเนี่ยรอดนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยไม่รู้ว่าสถานการณ์แกจะเป็นยังไงนะครับเมื่อแกดันไปหลุดปากในรายการนี้ว่า TEN HAG เป็นเพียงแค่กุนซือชั่วคราวของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับคืออย่างนี้ฮะตอนแรกเขาก็คุยกัน 3-4 คนนะครับมี คุณคาวอันก้าซึ่งแอตเลติกเหมือนกันคุยกันไปคุยมาก็ต่างฝ่ายแล้วแมนยู step ดีขึ้นจริงๆนะเหมือนที่เมื่อวานผมเล่าการที่จิมแรดคลิฟมาถึง ปล่อยตอนที่ฟานเดอร์เบกออกไป ปล่อยเลเกลอนออกไปปล่อยจานอนซานโชออกไปเนี่ยมันมีการทำงานที่รวดเร็วมากๆนะครับเพราะ3คนนี้จะสามารถทำให้ค่าเหนื่อยของแมนยูไนเต็ดมันเพิ่มขึ้นได้มีช่องว่างแล้วก็เป็นช่องทางในการที่จะยืมตัวหรือว่าซื้อใน ช่วงตลาดหน้าหนาวนี้คุยไปคุยมาก็ชมครับบอกโอ้นี่ลินเดเลิฟนะวันบิซาก้านะฮันนิบาลก็จะได้รับการต่อสัญญาซึ่งโอ้โหเป็นการทำงานที่สื่อมวลชนบอกไม่เคยเห็นแมนยูทำงานเร็วแบบนี้มาก่อนนะครับแต่ทีเนี้ยพอพูดไปพูดมาครับเขาไปดันโยงว่า แต่เอาจริงๆ เซอร์เดฟเรฟอร์ดที่เป็นมือขวาของจิมแรดคลิฟเนี่ยไม่ได้ happy นะกับไอ้2แมตช์ที่เขามาเห็นเพราะว่าแมตช์แรกที่ไปนั่งดูเนี่ยเจอแอสตันวิลล่านำก่อน 2-0 ซึ่งสถานการณ์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันอึมครึมมากๆอ่ะโอเคพลิกกลับมาชนะ 3-2 ก็ดูดีนะแต่พอนัดต่อมาเนี่ยเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งจะได้เห็นว่าเขาไปนั่งกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันแล้วก็มีจอห์นเมอร์เทอร์อยู่ข้างหน้าเนี่ย หน้าตาของแต่ละคนนี่คือเครียดมากนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเดฟเรฟอร์ดมาครั้งนี้คือมีอำนาจค่อนข้างเยอะทีเดียวจิมแรดคลิฟก็คือให้ทำงานแทนทุกอย่างนะครับแล้วก็เขาก็ไปรายงานแรดคลิฟทีนี้มันก็มีการเปิดเผยกันออกมาว่าจริงๆแล้วครับการแพ้แบบเนี้ย แรดคลิฟเองก็ไม่ค่อยพอใจและก็เป็นการคุยกันระหว่างข้างหน้า สิ่งที่เราเห็นเบื้องหน้าเนี่ยเวลาเราคุยกันกับบอร์ดบริหารหรือว่าเจ้านายใหม่เข้ามาเนี่ย การคุยมันก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสนี่แหละ แต่ว่าลอรี่วิทเวล รวมถึงผู้สื่อข่าวคนอื่นที่ทำพอดแคสต์เนี่ยแกได้พูดว่า ข้างในเราไม่รู้ไงข้างหน้าอาจจะยิ้มแต่ว่าข้างในอาจจะรอแบบแทงข้างหลังอยู่ก็ได้นะครับไม่มีเท่านี้ฮะเขาจะบอกว่าถ้าหากแมนยูไนเต็ดที่จะออกไปเยือนวีแกนแอตเลติก ในวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ย มีอันเป็นไปนะ FA คัพตกรอบขึ้นมานะบอกได้เลยว่าโอกาสที่ TEN HAG จะแบบ โดนปลดเนี่ยมันมีสูงมากและเอาจริงๆพวกเรามองกันว่าเอริก TEN HAG เป็นแค่ interim manager นะครับ interim คือกุนซือชั่วคราวเป็นกุนซือขัดทัพเท่านั้นเองและคำพูดคำนี้ครับมันออกมาถึง2คนนะครับก็คือคาวอันก้ากับทางฝั่งของวิทเวลเป็นการมองตรงกันว่า ชีวิต อนาคตของ TEN HAG อยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลาจิมแรดคลิฟยิ้มแย้มแจ่มใสมาต้อนรับ welcome เช่นเดียวกับริชาร์ดอาร์โน นะครับปูพรมให้เขาเดินตอนเขามาซื้อหุ้นสุดท้ายก็โดนหั่นออกไป เพราะอีกอย่างหนึ่งคือ เซอร์จิมชอบแกรมพอตเตอร์ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการคุยกันแล้วแล้วก่อนหน้านี้มีการขิงกันเกิดขึ้นว่า พอตเตอร์ได้เจอกับจิมแรดคลิฟแต่ว่า TEN HAG ได้เจอแค่บอร์ดบริหารอย่างเซอร์เดฟเบรนฟอร์ดเท่านั้นเองก่อนที่จะเข้ามาจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้นะครับบอกเลยว่าอันนี้คือ2คนที่เขาคุยกันในพอดแคสต์นะบอกเลยว่าอนาคตของเอริก TEN HAG เนี่ยมันดูกันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ไอตอนแรกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเนี่ยมันน่าจะเป็นแค่เบื้องหน้าเท่านั้นแต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผลงานและอีกหนึ่งสิ่งก็คือ การอ้างอาการบาดเจ็บของนักฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่ ลิซานโด มาร์ติเนส จิมแรดคลิฟ ไม่ค่อยที่จะเชื่อเท่าไหร่พอเขามองว่าคนที่ดูบอลออกเนี่ยทรงฟุตบอลมันไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้มันก็ค่อนข้างตรงกับแฟนบอลที่คิดเห็นเช่นเดียวกันนะครับว่าปีศาจแดงที่แพ้ในฤดูกาลนี้คือวิธีการเข้าทำมันไม่ได้จริงนะครับซึ่งคนที่รู้เรื่องฟุตบอลที่เป็นบอร์ดบริหารเนี่ยเขาก็คือแบบเหมือน มีติดไว้ในใจก่อนอ่ะโอเคยังให้คงให้โอกาสอยู่นะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าเฮ้ยสมมติตกรอบแพ้วิแกนจริงๆนี่คือ มินเมมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้า FA ครับหายไปอีกเนี่ย เท่ากับหมดแล้วนะเพราะบอลยุโรปไม่ได้เล่น ลีกคัพแพ้นิวคาสเซิลไปแล้ว FA ตก ก็คือเหลือพรีเมียร์ลีกและ top four ยากมากอนาคตนี่คือจริงๆคอขาดได้ทุกเมื่อ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังมีการคาดการณ์กันอีกว่าสมมุติว่า FA มันเข้าไปได้เรื่อยๆนะ ไปจนถึงแบบรอบก่อนรองรอบรองแม้กระทั่งรอบชิงเหมือนฤดูกาลก่อนถ้ามีถ้วยโอเค อันนั้นน่าจะเป็นจุดที่ turning point และฤดูกาลหน้ากุนซือยังเป็นคนเดิมแต่ถ้าหากแบบมันไม่มี trophy อ่ะและ ฟุตบอลลีกไม่จบ top 4ซึ่งตอนนี้การที่จะก้าวขึ้นไปจบที่4 1ใน4เนี่ย ยากมากนะฮะ ถูกไหมครับถ้าเราดูไบร์ทลองขึ้นตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกมาก็ได้ว่าวิเคราะห์กันตามตรงเนี่ย สองเสือที่เขาลุ้นแชมป์กันอยู่ก็คือซิตี้กับลิเวอร์พูลฟ้ากับแดงเหมือนเดิมซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีทางหลุด top 3 อยู่แล้วถ้าหาก2ตัวนั้นคือแชมป์กับรองแชมป์อาร์เซนอลอย่างน้อยๆต้องที่3ซึ่งอันดับที่4เนี่ยโอ้โหแอสตันวิลล่าตอนนี้คือแรงมากถูกไหมฮะและยังมีท็อตแนมฮอสเปอร์คอยสอดแทรกอีก โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แมนยูไนเต็ดจะติด top 4เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเขาเลยหลุดคำพูดออกมาว่าจริงๆนะตอนเนี้ย ชีวิตบนเส้นด้ายของ TEN HAG มันคือแบบกุนซือชั่วคราวถ้าสุดท้าย แพ้อีกเนี่ยหรือว่าแค่ไม่ติด top 4เลยก็ไปแล้วแล้วโอกาสติดมันยากนะแทบจะเป็น impossible job อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยนะเป็นคำที่ค่อนข้างแรงเดี๋ยวต้องดูว่า TEN HAG จะตอบโต้ยังไงนะครับและอีกอย่างหนึ่งเขามองว่าการที่คุณยังคงยืนยันในการไล่จาดอนซานโชออกไปทั้งที่ทุ่มเงินมหาศาลถึง73ล้านปอนด์เขาไม่ได้สนนะครับว่าโซชาเป็นคนซื้อนะฮะเขาบอกว่าแมนยูซื้อนะครับการที่คุณเอา assets หรือว่าทรัพย์สินนี้ออกไปเนี่ยคุณเสี่ยงมากนะครับคุณซื้อ เขาเรียกว่าอะไรคุณซื้ออนาคตด้วยราคาแพงและถ้าคุณทำแบบนี้ออกตัวแรงแล้วสุดท้ายไม่ประสบความสำเร็จอีกเนี่ย โอกาสโดนไล่ออกนี่แทบจะเกิน 80-90% เลยนะครับมันก็ค่อนข้าง contrast กับสิ่งที่เราเสพมาณเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องยอมใจว่าพอเวลาคนข้างในเขาคุยกันเนี่ยเราจับสังเกตอะไรได้ก็เลยหลุดคำเดียวมา interim manager นะครับอ่ะทีนี้ไปดูโชเซ่มูรินโญ่กันบ้างครับมูรินโญ่เนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่า คือณตอนนั้นเนี่ยเขากับบอร์ดบริหารปีศาจแดงนะครับคือตอนนี้ แมนยูเหมือนมียุคใหม่
I don't know.
มี น้ำหล่อเลี้ยงใหม่มาแล้วก็คือเซอร์จิม
The only thing I know is that I work
แต่ก่อนหน้านี้นะครับโชเซ่มูรินโญ่เคยหล่น
so hard.
วาจาไว้ว่า
I always saying that
เขาคุมปีศาจแดงฤดูกาลที่ 2ได้รองแชมป์เนี่ยมันเปรียบเป็นงานที่ยาก
And I cannot complain about the politics around me
ที่สุดที่เขาเคยทำทีมมาทั้งนี้จริงๆแล้วเขาเคยคุมปอร์
because
โต้ได้ยูฟ่าครับได้แชมเปี้ยนส์ลีกคุมเชลซีได้95คะแนนถูกไหมครับคุมอินเตอร์ได้3แชมป์คุมเรอัลมาดริดได้ลาลิก้าคืองานเขานี่ยากมากๆเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาสามารถทำได้กับแมนยูไนเต็ดแค่ที่2แล้วก็บอลถ้วย2ใบในฤดูกาลแรกเขาบอกว่าเป็นงานที่ยากที่สุดของเขาได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆนะทีนี้เขาเปิดเผยให้ฟังว่าณตอนนั้นเนี่ยบอร์ดแมนยูเนี่ยเหมือนไร้ตัวตนเหมือน
with them is
สุญญากาศ
They are really a
เขาบ่นอะไรไปก็เหมือนกับลงชักโครก
very, very strong group at a human
เหตุผลเพราะว่า
level.
ตัวของเกลเซอร์เองรวมถึงเอ็ด
And the guys,
วูดเวิร์ดนะครับ
they deserve so much. They deserve so much.
ไปทุ่มเงินซื้อนักเตะให้กับมูรินโญ่ตอนนั้นนะ4คนก็คือเอริกไบยี่วิกตอร์ลินเดเลฟ ปอป็อกบา และก็ซาตันได้มาฟรีทีนี้พอซีซั่นแรกเนี่ยป็อกบาถือว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จและใช้เงินไปถึง89ล้านปอนด์จำได้ไหมเขาเคยพูดกันว่าเป็นลาจิก2เขานะครับ ป็อก บาเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นระหว่างเกลเซอร์กับ
The happiness of promotion
มูรินโญ่ครับเหตุผลเพราะว่า
the players work in
มันทุ่มเงินไปเยอะแล้วตอนนั้นเขามองว่าป็อกบาได้ออกไปจากสโมสรด้วย
that and I know what people can
0 ปอนด์ พอฤดูกาลที่2มาเนี่ยมูรินโญ่ก็เลยบอกว่า
say. It's not changing.
ความไว้วางใจในการซื้อตัวของเขา กับบอร์ดเนี่ยมันน้อยลงมากๆเขาเลยได้แค่2ตัวก็คือเนมันยามาติชกับ
It's how it is. That we played.
โรเมลูลูกากู พอมาซีซั่นที่3นี่คือชัดเจนเลยครับเขาบอกเลยว่าเขาอยากได้กองหลังเพิ่มเพราะมีแค่คริสมอลลิงมีแค่นักเตะไม่กี่คนที่แดลลี่บินที่ซื้อเข้ามาตอนนั้นของ
Premier League team.
หลุยส์ฟันเก่าบอร์ดไม่ซื้อครับคนที่เขาอยากได้คือ โทบี้อาเดวเดลหรือใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาสุดท้ายไม่ซื้อแล้วก็ไล่ออกไป
Also,
แล้วมูรินโญ่ก็เห็นว่าคุณไปทุ่มเงินซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้ามาราคา80 85 ล้านปอนด์และทำไมไม่ให้ผมนะตอนนั้น นะครับนี่คือคำแฉที่ออกมาจากปากของโชเซ่เองว่าแมนยูไนเต็ดมันเน่าเฟะตั้งแต่ข้างใน ก็เลยกลายเป็นว่าคนย้อนคำพูดกลับไปทั้ง2ผู้ยิ่งใหญ่ของโปรตุเกส The Special One รวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดออกมาพูดถึงแมนยูไนเต็ดนี่ทุกอย่าง เห็นชัดเลยณวันนี้ถูกต้องไหมฮะอ่ะก็เอาไว้ให้ทราบกันว่ารอยร้าวของ ทางฝั่งของเกลเซอร์และมูรินโญ่มาจากป็อกบาก่อนอย่างที่2ก็คืออองโตนี่มาซิยาวที่เขาเคยเล่าให้ฟังก็คือเขาอยากขายแต่ว่า หนึ่งในตระกูลเกลเซอร์ชอบอองโตนี่มาซิยาวทีนี้ พอพูดถึงมาซิยาวนะครับวันนี้ ซามูเอล ลัคเฮิร์ตบอกว่าเขาได้คุยกับวารานและมาเซียลคนละ 5 นาทีนะฮะสองนักเตะยังคงยืนยันว่ายังมีอนาคตต่อกับแมนยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเฟเนบาเช่ยื่นสัญญาเข้ามาแล้วนะครับต้องการเอามาซิยาลไปอยู่กับทีมราคา 6.8 ล้านปอนด์โดยใช้ connection ตอนที่แมนยูซื้อบายินดีเข้ามานะครับ แล้วก็พยายามจะเอาไปในช่วง winter time นี้เลยนะครับจริงๆมีโอกาสกับเวสต์แฮมแล้วก็แอสตันวิลล่าด้วยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแมนยูจะปล่อยหรือเปล่าเพราะราคานี้โอ้โหมันขาดทุนมากๆนะครับอ่ะนี่คือคำเปิดเผยของ ลอรี่วิทเวลที่บอกว่า TEN HAG เป็นแค่ interim manager แล้วก็โชเซ่ มูรินโญ่ที่แฉออกมาก็ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นเพราะว่า โครงสร้างของเรามันผุพังจนมาตอนนี้ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าเห็นเซอร์จิมยิ้มอย่างนี้นะฮะเคยเห็นเจ้านายที่ยิ้มยิ้มแล้วเชื่อทั้งหลังว่าล่ะก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมวันนี้เราปล่อยเสื้อสีเทาเป็น training kit ของสตาฟโค้ชแมนยูไนเต็ดเป็นตัวที่หายากแล้วไม่มีแล้วนะครับมีแค่ล็อตเดียวนะครับปกติเนี่ยผมจะไม่ปล่อยเสื้อ2ตัวติดนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นเหตุการณ์พิเศษครับเป็นเพราะว่าเสื้อตัวที่แล้วเนี่ยที่เป็นตัวสีไวน์แดงนะครับเราปล่อยไปแล้วแมนยูส่งมาให้ผมแค่7ตัวนั่นเองนะครับผมก็ตกใจให้น้องหยุดการขายไปก่อนนะครับทีนี้หลายคนก็เข้ามากันใหญ่เลยฮะแล้วก็ซื้อไม่ได้นะครับผมก็แนะนำแบบนี้ว่า pre-order ได้สำหรับเสื้อตัวใบก็ขึ้นมาก็ได้ตัวสีไวน์แดงเบอร์กันดีเนี่ยนะครับ pre-order ได้นะครับมีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL เลยนะครับผมให้ราคาเดิมและให้ส่งฟรีด้วยนะครับต้องกราบขออภัยที่ของมันไม่มีแล้วนะครับหมายถึงว่าล็อตนี้ไม่มีแล้วนะครับแต่ล็อต2เนี่ยเดี๋ยวผมตามแมนยูอยู่ให้มันส่งมาใหม่นะครับ2,999นะครับอันนี้คือ pre-order นะฮะผมให้ส่งฟรีนะครับแต่วันนี้ก็แก้ตัวเลยฮะเผื่อว่าใครอยากได้ของเลยอันนี้มีของทันทีก็คือเสื้อสีเทาอันนี้จริงๆผมจะปล่อยสัปดาห์หน้าแหละแต่ว่าแซงคิวมาให้ก่อนเพราะว่าถือว่าเมื่อวานคนไม่ได้ของเยอะนะครับเผื่อใครอยากได้ limited ตัวนี้หายากกว่าตัวสีเบอร์กันดีเพราะว่าไม่มีล็อต2แล้วนะครับ out of stock ไปเป็นที่เรียบร้อยนี่คือเสื้อของ Staff Coach Man United ครับที่ใส่ไว้คุมซ้อมพวก Steve McClaren ฟานเดอร์คาร์ TEN HAG ใส่เพราะฉะนั้นเป็นตัวที่หายากกว่าตัวนักฟุตบอลที่นักเตะใส่นะครับตัวนี้ควรจะปล่อย 3,200 แต่ผมให้ราคาเดิมที่ 2,999 บาทนะครับย้ำอีกทีว่าสีเทาไม่มีล็อต2แล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยรีบมาจองไปได้แล้วใส่ค่อนข้างสะดวกครับตัวนี้มีไซส์ M L XL และ 3XL เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็จองกันมาได้ผมให้ราคาเดิมที่ 2,999 แต่ตัวนี้รบกวนส่งค่าส่งให้ผมนิดนึงนะครับส่วนตัวเบอร์กันดีสีไวน์แดงก็ pre-order เข้ามากราบขออภัยที่ของหมดเร็วนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวว่ากันวันจันทร์แมนยูเจอวีแกนเตะน่าจะตอนกลางคืนแล้วนะตี 3นะฮะ ขอให้เราโชคดีนะครับผมก็ไม่อยากเปลี่ยนกุนซือบ่อยๆแต่ว่ากลิ่นมันมาล่าสุดแบบนี้นี่ก็วงในเขาว่ากันแบบนี้นะครับบ๊ายบาย Interim Manager น่าสงสาร